Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just
โอเคผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะอยู่ผมเป็น PETCHXYZ อีกแล้วนะครับนะสวัสดีชาวบัตฟักเกอร์กันด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมก็ วันนี้นะครับก็อยู่กับคลิปเกม Epic Treasure เซิร์ฟเวียดนามอีกแล้วนะครับผมนะก็วันนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามาเนาะก็จะเป็นไม่ใช่อันนี้ครับอันนี้เป็นแพ็คเงินนี่ก็จะเป็นตัวละครของหนวดขาวนั่นเองนะครับวิธีการได้รับนะครับ ก็จะมีการ เปิดตู้เนาะแต่มันเป็นสายพิเศษนะครับ ไม่รู้ว่าในตู้จะมีหรือเปล่านะครับ ก็คือวิธีที่การได้ง่ายๆก็คือเติมไปครับผมนะ เติมแพ็คเนี่ยนะครับ ประมาณ ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยนะครับในแพ็คเซิร์ฟไทยเนาะประมาณ325 บาทนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยมันจะ325 บาทเท่ากันหรือเปล่านะครับ ตีเป็นเงินไทยเนาะโอเคครับก็วันนี้รีวิว2ตัวนะครับจะเป็นมิฮอคนะครับ แล้วก็ มิฮอคหนวดขาวนะครับร่างสงครามมารินฟอร์ดนั่นเองนะครับ มีรูตรงหัวใจด้วย นะครับมิฮอคเนี่ยผมทำขึ้นดาวม่วงได้เลยนะ แต่ว่า ของทำมันไม่พอครับ เนี่ย ขาดอีกหนึ่งชิ้นเนาะ ขาดตัวละครอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เป็นสายพิเศษ ทั้งหนวดขาวแล้วก็มิฮอคเลยนะครับผมนะ นะครับ ทั้งหนวดขาวแล้วก็มิฮอคเลยนะครับเนี่ยเป็นสายสมองนะครับ สายพิเศษนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill กันก่อนดีกว่าครับผมนะ ก็เหมือนเดิมครับจากที่แล้วที่แปลมาเนี่ยหนวดขาวผมไม่มีนะครับ ก็จะเอาไปสู้กับของคน top เซิร์ฟที่มีหนวดขาวให้แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ หนวดขาวความโกงความเก่งของมันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ มาดูกันใน arena นะครับผมนะก็ขอ รีวิวเรื่องของ skill ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ skill หนึ่งนะครับผมนะก็หนวดขาวนะครับจะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ สร้างความเสียหาย 110% นะครับผมนะนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ ได้เครื่องหมายช็อคนะครับ2อันนะครับ ต่อเป้าหมายนะครับผมนะแต่ละขีดของช็อคนะครับ จะเก็บความเสียหายของหนวดขาว 750% ของพลังโจมตีนะครับผมนะ และจะระเบิดเมื่อสิ้นสุด พลังโจมตีนะครับผมนะเพิ่มพลังให้ตัวเองเป็นเวลา3 turn ด้วยนะครับผมนะนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็มาดูที่ passive กันครับผม passive ของหนวดขาวนะครับอันนี้สั้นๆนะครับ ก็คือ มอบพลังโจมตีเนี่ย100 60% พลังชีวิต 20% แล้วก็มอบพลังป้องกันอีก 100% นะครับจะเป็นประมาณนี้ ต่อมาครับผมก็ หนวดขาวนะครับ จะทำการโจมตีนะครับผมนะโจมตีแนวหน้า ของศัตรูนะครับ แบบปกตินะครับผมนะสร้างความเสียหาย 105% นะครับ เครื่องหมายแถวเครื่องหมายนะครับ ทั้งแถวนะครับ ทีมศัตรูนะครับ เพิ่ม ATK ให้ตัวเองนะครับ 100% เป็นเวลา3 turn เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับskill 2นะครับคล้ายๆกับ passive ที่2เลยนะครับ ก็ ง่ายๆครับไม่มีอะไรครับผมนะต่อมาก็เป็น passive ที่ passive สุดท้ายครับผม นะ passive นี้นะครับก็ เมื่อจบแต่ละ turn นะครับ ให้ลบเครื่องหมายนะครับ ลบเครื่องหมายค่าลบของตัวเองนะครับ คือติดสถานะที่เป็นสถานะ ลบพวกเกราะลบพลังชีวิตลบอะไรของที่ตัวหนวดขาวติดเนี่ยนะครับ ลบได้นะครับ1เครื่องหมายเนาะนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันนะครับ จะสร้างเครื่องหมายช็อคให้แนวหน้าของศัตรูนะครับ2อันนะครับผมนะนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับ ค่อนข้างโกงไปในทางโกงนะครับ ค่อนข้างที่ใช้ได้เลยนะครับ ในความโกงนะครับ ต่อมานะครับ ก็ มาดูเป็นมิฮอคกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูเป็นมิฮอคกันครับมิฮอคเป็นสายพิเศษนะครับ นะครับมิฮอคมี2ตัวนะครับผม นะครับ ก็สำหรับมิฮอคนะครับ skill เนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ skill นะครับ skill นี่นะครับเลยนะครับ skill หนึ่งของมิฮอคนะครับ ก็สร้างความเสียหาย 150% นะครับผมนะ 150% นะทุกคนนะ โจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับ2ตัวนะครับ หากเป้าหมายที่เป็นสายชนะธาตุเนี่ย จะทำให้ติด stun ด้วย2 turn นะครับโกงเข้าไปอีกนะครับนะติดสถานะด้วยนะครับสำหรับสายชนะทางเนี่ยนะครับผมนะครับค่อนข้างที่จะโกงนะครับ ต่อมาครับผมนะต่อมาเป็น passive ที่1นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายจริงนะ 50% ก็คือไม่สนเกราะนั่นเองนะครับ เพิ่มความเสียหายจริงก็คือตีทะลุเกราะนะครับอย่างเช่นเราตีไป100ก็บวกมาอีก 50% ครับผมแบบไม่สนเกราะเลยนะครับโดนเต็มๆนะครับ ไม่ลดไม่อะไรเลยนะครับ ต่อมาครับผมก็เพิ่มความเร็วด้วย 20% บวก critical อีก 10% damage 10% และการ stun 100% นะครับก็คือจะไม่โดน stun เลยนะครับผมนะนะครับ ต่อมาผมก็ passive ต่อไปครับผมก็คือโจมตีศัตรูแบบสุ่มสร้างความเสียหาย1ตัวนะครับ ตัวความเสียหาย 150 ATK นะครับผมนะขโมยความเร็วนะครับ 30% นะครับ แล้วก็ ของ 30% ของเป้าหมายนะครับเป็นเวลา2 turn นะครับผมนะติดขัดต้องขออภัยนะครับ ก็นี้สั้นๆนะครับ เมื่อศัตรูตายนะครับ เพิ่มความเสียหายจริงให้ตัวละครตัวเองนะครับ2 turn นะครับผมนะนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เราฆ่าศัตรูได้นะครับ ก็บอกเลยว่ามิฮอคเนี่ย คือแบบปาดโคตรแรงนะครับ ปาดทีขี้แตกนะครับ ส่วนหนวดขาวเนี่ยผมก็ได้ไปลองเจอมาแล้วก็ ค่อนข้างโกงนะครับค่อนข้างโกงเลยนะ ไม่ได้โกงแค่ passive เนาะ พอไปเจอจริง ๆ ก็โกงนะครับ โอเค ผมมาลองทำไอตัวนี้ขึ้นดาวม่วงหน่อยดีกว่า นะครับขึ้น5ดาวม่วงเนาะเผื่อจะได้แบบทำมิฮอค1ดาวม่วงไปเลยนะครับ โอเคเศษ3ดาวโอเคครบครับผมนะเอาไม่ครบขาด1ตัวครับเดี๋ยวเราไปดูใน bag กันนะครับผมนะ backpack นะครับกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับผม นะครับมา backpack นะครับ มีไหม3ดาวม่วงนะครับ3ดาวม่วงไม่มีเลยนะครับ3ดาวนะครับ มีให้เปิดปะ ไม่มีให้เปิดด้วยนะจิ๊กซอว์3ดาวไม่มีให้เปิดนะครับ จบเลยนะครับ ก็น่าจะได้รีวิวเป็นแค่ประมาณแบบ เวล5เวล100 5ดาวเนาะนะครับแล้วไปดูใน arena กันนะครับผมนะว่าคนใช้หนวดขาวเนี่ยค่อนข้างเยอะขนาดไหนนะครับโอเคมาดูกันครับผมอันดับ1นะครับ อันดับ1ไม่ได้ใช้นะครับผมนะนะครับ อันดับ2ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับรู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีกันหรือเปล่าอันดับ3ก็ไม่ใช้อ่ะเนี่ยตัวมันค่อนข้างโกงนะเนี่ยนะครับ ไม่มีใครใช้อีกแล้วนะครับส่วนใหญ่นี่เป็นทางซาโบกับคาริน่าที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วเพราะว่ามันโกงจริงนะครับส่วนเลลี่เนี่ยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับเลลี่นะครับก็บอกเลยว่าเลลี่ก็เถื่อนเหมือนกันนะครับโดฟามิงโก้ด้วยนะครับโซโล2ปีนะครับก็จะทำในคลิปหน้าทีเดียวเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามากด arena ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเจอหนวดขาวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะถ้าเจอเดี๋ยวผมจะใส่ให้เลยแล้วกันนะครับโอเคครับก็ตัดไปเริ่ม arena กันเลยครับผมไปโอเคผมก็มาในเกมแล้วผมตีเป็นหุ่นทหารเนาะทีมกากนะครับก็ผมก็เอามาเป็นหุ่นทหารดาวม่วงทุกตัวเนาะผมเอามาประมาณนี้นะเพื่อให้มีฮอกได้แสดงศักยภาพนิดนึงนะครับผมนะ นะครับ โอเคนะครับก็ดูไปนะครับ เอ้ยมีฮอกยังไม่ได้ตีเลยนะครับฝั่งเขาได้เปิดก่อนทุกตัวเลยนะครับผมนะนะครับปุ้งสาวาคีครับผมมีฮอกครับปรับเรียบร้อยครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าเวลมันโหดกว่านี้คือแรงมากนะครับมีฮอกนะ ผมบอกเลยนะครับ คือแบบเถื่อนจัดอ่ะนี่ไงนะครับเราได้พลังแล้วเราได้ buff มาแล้วครับผมนะ buff ของมีฮอกนะครับ นะครับไม่รู้ว่า buff ของมีฮอกหรือคูมาเนาะเขาจะได้เรือแล้วครับเขาได้ใช้เรือแล้ว ทาวซันซันนี่ครับผมยิงมาครับปุ้ม โอ้ยมีฮอกล่วงเลยนะครับตีคิดไม่เข้าเลยนะนะครับ โอเคตีไปเรื่อยๆครับผมก็มีฮอกตายแล้วเราก็เร่ง speed ไปแล้วกัน เร่ง speed ไป นะครับเร่ง speed ไปส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น S ให้เนาะสำหรับตัวแบกนะครับ ทำเป็น S ให้แล้วกันนะครับ S 1 S 1ดาวส้มนะครับ S 10ดาวนั่นเองนะครับผมนะ นะครับ เขาเหลือหุ่นทหารของเขาอยู่ตัวหนึ่งเราชนะไปครับผมนะโอเคสำหรับตาแรกนะครับก็มาแล้วนะครับตีชิวนะครับผม นะครับปุ๊บเรียบร้อย <laughs> ง่ายเกินนะครับ รู้สึกเหมือนว่าจะไม่มีใครเติมเอาหนวดขาวกันเลยหรือเปล่าขนาด top เซิร์ฟผมเองไม่ใช้เลยนะแต่ว่าวันก่อนอ่ะก่อนที่จะทำคลิปคือวันที่หนวดขาวมาวันแรกเนี่ยผมก็ได้ ลองเลื่อนดู top เซิร์ฟนะครับก็มีคนใช้แล้วนะหนวดขาวนะครับแถมเป็นขึ้น เป็น10ดาวด้วยนะครับ นะครับหลังจากที่ผมเคยเจอมามันก็ค่อนข้างที่จะโกงนะครับหนวดขาวนะ นะครับไม่ต้องเอามีแค่อ่าน passive ก็รู้แล้วอะว่ามันโกงขนาดไหนอะ skill กับ passive ของหนวดขาวอะนะครับ นะครับผมนะโอเคไปเจอกันต่อครับผม นะครับ ในเกมนะครับผมนะมาดูกันว่าเราจะแพ้หรือชนะครับมีฮอกเท่ากันครับผมนะมีฮอกเวล100เท่ากัน เขาก็ได้ใช้ skill มาครับติด buff ครับผม เรียบร้อยโดฟามิงโก้ค่อนข้างโกงเหมือนกันนะครับโดฟามิงโก้เนี่ยเซิร์ฟไทยผมก็ว่าจะดองของรอโดฟามิงโก้เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าดองรอมีฮอกหรือหนวดขาวเนี่ยก็ดองกันถังเบียร์แห้งอะครับผมนะ ดองกันถังเบียร์แห้งจริงนะครับ มันนานเกินนะครับกว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเพราะมันเพิ่งเข้ามาเองนะครับมีฮอกก็เพิ่งเข้ามาอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ส่วนเซิร์ฟไทยตัวไปที่จะเข้าเนี่ยผมเดาว่าเจนเบอร์เจสครับหลังจากเบอร์เจสก็ น่าจะเป็นโซโล2ปีนะครับหรือไม่ก็ลูฟี่2ปีนะครับก็คือร่าง New World นั่นเองนะครับผมนะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปนะครับ